มีเรื่องของคุณต้อมฮะนี่จากอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีพี่แป๊ะคุณสองครับ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าคุณต้อมคนนี้ผมนามสมมุตินะครับเล่าให้ฟังบอกว่ามีพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งทักแชทมา
อืม
คุยในลักษณะลามกแล้วก็อยากจะมาขออมอวัยวะเพศ
อืม
ลักษณะแบบนี้คุณต้อมรับไม่ได้ครับ โพสต์ประจานโพสต์ให้เรื่องนี้ ให้พระสงฆ์ฝ่ายปกครองเข้าไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปรากฏว่าคนที่โพสต์คุณต้อมนามสมมุติที่ผมบอก พอโพสต์เสร็จ นักข่าวก็เลยเข้าไปคุยกับคุณต้อมครับ รู้ว่าคุณต้อมเองก็เป็นชายพิการ ขาพิการสองข้าง อายุ 29 ปีเป็นคนตำบลวังลึกที่สุพรรณบุรีนะครับ คุณต้อมเล่าให้ฟังว่าคุณต้อมเนี่ยเป็นเพื่อนกับพระรูปนี้เพราะเคยเห็นว่าพระรูปนี้จำวัดอยู่ที่วัดใกล้ๆบ้านครับ เจอหน้ากันประปรายแต่ไม่เคยคุยกันในลักษณะสนิทสนม จนมาวันก่อนพระรูปนี้ส่งข้อความมาหา ด้วยข้อความชวนคุยไปในทางลามกจกกระเปด บางทีแทนตัวเองว่าพี่บ้าง คำว่าอาตมาหายไป กลายเป็นพี่ คุยไปคุยมาบางทีเป็นหลวงพี่บางทีเป็นพี่
อืม
ก็เลยทราบว่าน่าจะยังเป็นพระอยู่ บอกว่าจะส่งเสียคุณต้อมเดือนละ 1,000 บาทเนื่องจากว่าพระรูปนี้เขาก็จะมีรายได้เป็นเงินเดือนจากการสอนหนังสือธรรมะให้กับเด็กมัธยม บอกว่าเขาไม่มีแฟนครับ ถึงจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนพระรูปนี้ก็ไม่สนใจ อยากจะให้คุณต้อมถ่ายภาพอวัยวะเพศมาให้ดู
โอ้โฮ อุ๊ย
และขอประทานโทษไม่ทราบว่าพูดได้มากขนาดไหน มีบางประโยคที่บอกว่า พี่จะขอดูด
อุ๊ย
ซึ่งก็ไม่ต้องจินตนาการต่อไปว่ามันคืออะไร
อืม
ปรากฏคุณต้อมทนไม่ไหวจริงๆครับ เจอในสภาพนี้แล้วที่สำคัญคือคนที่กระทำกับเขาเนี่ยเป็นพระด้วยนะครับตัดสินใจเข้าแจ้งความตำรวจในพื้นที่ที่สุพรรณ เจ้าหน้าที่ ให้พูดคุยกับหลวงพี่เพื่อที่จะดูท่าทีแล้วก็เก็บหลักฐานนะครับคุณต้อมก็เลยคุยกับหลวงพี่รูปนี้ แต่หลวงพี่รูปนี้ก็มีการนัดให้มาเจอกันที่วัดนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ลงกลุ่มพระพร้อมกับรูปข้อความบทสนทนาทั้งหมด ที่คุณต้อมได้คุยกับพระรูปนี้เห็นว่าเป็นพระใกล้บ้านเจอกันประปรายสนทนาเหมือนโยมเจอกับพระ
ค่ะ
ไม่คิดว่าสุดท้ายมันจะเลยเถิดเป็นบทสนทนามาถึงลามกจกกระเปดแล้วก็กลายเป็นเรื่องราวที่จะขอนู่นขอนี่กันฟังเสียงนะครับคุณต้อมนามสมมุติผู้เสียหายครับ
เกี่ยวกับ ล่อแรม
คือพระรูปเนี้ยเขาทักมาว่าไง
เขาทักมาบอกว่า เขาถามว่าเราอยู่กับใครทำอะไรได้เงินเดือนพิการเนี่ยได้เท่าไหร่800อย่างเงี้ย
อืม
ผมก็บอกไม่มันไม่เขาบอกพอเหรอถ้างั้นเขาจะส่งเสียให้เดือนละ1,000
อืม อืม
แต่เขาไม่มีบัญชีเขาให้เราไปเอาที่บ้าน
ครับ
เขาก็เลยมีข้อเสนอว่าขอจับขอดูอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
เพื่อจะให้ตังค์เรา1,000
อืมอืม
แล้วก็นัดเราไปเจอแบบพรุ่งนี้ตอนช่วงประมาณ10 โมง
ครับ
ครับแล้วก็พอดีว่าผมก็เลยโทรปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยบอกว่าให้คุยเกลี้ยกล่อมไปก่อนคุยอะไรประมาณนี้คุยหลอกล่อ
ครับอืม
แล้วก็เราพอเช้าเราก็คุยต่อแล้วเขาก็บอกว่าติดงานศพแล้วเขาก็หายไป
หายไปพระในแถวตำบลวังลึก
ซึ่งหลังจากที่คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วตำรวจบอกให้คุณต้อมไปหลอกคุยกับพระรูปนี้ คุณต้อมก็ไปคุยซะแซ่บทีเดียวเหมือนกันนะ
อืม
ทีมงานเล่าให้ฟังว่าไปหลอกล่อแม้กระทั่งว่า ถ้าเกิดให้หลวงพี่ทำอย่างนั้นแล้วจะได้เงินจริงไหมนัดเจอกันอะไรต่างๆเนี่ยจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวออกมาครับ นักข่าวไปอีกที่หนึ่งคือไปวัดแห่งนี้นะครับต้นสังกัดของหลวงพี่อยู่ที่ตำบลวังลึกที่สามชุกสุพรรณครับ ปรากฏพยายามจะไปถามข้อมูลเกี่ยวกับหลวงพี่รูปนี้ทางเจ้าอาวาสเองก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรก็สงสัย ไม่ไปถามทางเจ้าคณะตำบลวังลึกเจ้าคณะอำเภอสามชุกก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลทำไมไม่ให้ข้อมูล พอไปถามรายละเอียดว่าขอข้อมูลสักนิดไม่ได้เพราะเนื่องจากว่า ทางนี้ก็จับสึกไปแล้วเหมือนกันครับ
อืม
จับสึกไปแล้วหลังจากที่คณะสงฆ์ทราบเรื่องแล้วก็พ้นจากความเป็นสงฆ์ไปตั้งแต่วันที่30สิงหาคมแล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นในศาสนาจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะแต่หลักฐานก็มีเต็มๆเนี่ยแหละค่ะแชทเชิดอะไรเขาเห็นกันหมดแล้วนะ
ครับ